มาวันนี้ครับในเมื่อมีคนบอกว่าอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยเราควรจะไป test gimbal ในที่ที่มันเย็นๆนะ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ Frost Magic Ice of Siam นะครับเราจะไป test อุปกรณ์ตัวใหม่นะครับที่เป็น Gimbal นะของ Zhiyun Weebill สาม S ครับ เดี๋ยวเราจะ set up นะตัว Zhiyun Weebill สาม S กัน สิ่งที่มันพิเศษจากรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของ Quick Release ต่างๆ ที่มันอยู่ที่ grip แบบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะย้ายที่นะ grip ตามที่เราต้องการได้ โดยที่เราหมุน knob ตัวนี้เพื่อกันเป็นการล็อก ส่วนตัว wrist ข้อมือตัวนี้เล็กลงนะ แล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้เหมือนเดิม แต่ที่มันเจ๋งก็คือมันมี Quick Release ที่เราสามารถถอดไอ้ตัวนี้ออกได้เมื่อไหร่ก็ได้ นี่มาแล้ว อันแค่นี้เอง สอดเข้าไปอย่างนี้ ชึบ แล้วก็ล็อก แค่นี้เองครับ จากนั้นก็เอาขามันออกมา
ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องมีคำถามอยู่ในใจแน่นอนเลยครับว่าแบบเอาอีกแล้วเหรอ Zhiyun ออก gimbal ใหม่อีกแล้ว แน่นอนครับ เมื่อไหร่ที่มีการอัปเกรดรุ่นใหม่ออกมา ย่อมมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันดีหรือว่ามันไม่ดีเนี่ย ยังไงก็ต้องเอาไปทดลองใช้ก่อนถูกไหม เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับจะเป็น Product Performance ของ Zhiyun Weebill สาม S ครับ
เราเข้าไปแล้วต้องใส่รองเท้าแบบนี้ เพราะข้างในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลื่นมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่รองเท้าเข้าไปแล้วเนี่ยจะเดินเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามันไม่ใช่รองเท้าแบบที่มันจะเดิน gimbal สะดวกอะนางแบบเราใส่รองเท้าเรียบร้อยครับ ชุดนะชุดกันหนาวนี้เข้ามานะเพราะข้างในเนี่ยค่อนข้างจะหนาวเลย แต่ว่าน้องบีเนี่ย ใส่ชุดนี้เลย ดูดิว่าจะรอดไหม เราจะเดินตรงนี้นี่นี่ เราจะใช้ไฟด้วยคราวนี้ เอ้ยได้สวย
แม่อยากจะบอกว่าเพจ Benjamin Filmmaker เองเนี่ยก็รีวิวนะครับไม้กันสั่นหรือว่า gimbal มาเนี่ยหลากหลายตัวมากๆเลย
บิดน้ำแข็งหน่อยเชฟ แล้วก็บิดไป
คราวนี้นะครับเราอยากจะลองอะไรที่มันผิดแปลกไปจากครั้งก่อนๆดูครับ ก็คือการที่เราเดิน gimbal
เออมาที่หน้า
บนพื้นน้ำแข็งนั่นเองครับ
สองสาม
และใน condition ที่มีอากาศหนาวถึงขั้นลบ สิบห้า องศา มาเราไปดูบรรยากาศการทำงานและ compare shot กันดีกว่าครับ ไปกันเลย ใช่ครับ จากที่เราดูคร่าวๆแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้เลยครับว่าผมใช้งานนะครับ ทุกท่วงท่าและทุกโหมดในการทำงานของ Gimbal Zhiyun Weebill สาม S ตัวนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน Gimbal แบบมุมต่ำแบบนี้ แล้วค่อยๆ crane up ขึ้นมานะครับ ด้วยโหมด พี เอฟ นะ แล้วก็จับขึ้นมาเป็นมุมมองแบบ Eye Level Shot นะครับ สังเกตดูว่าการทำงานแบบนี้สามารถทำงานได้ง่ายมากๆเลยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการจับ Gimbal แบบกลับหัวนะครับ อันนี้ก็ทำงานได้แบบสบายๆเลย นี่แล้วค่อยๆยกขึ้นด้วยนะ ปึ๊บมือเดียว ซึ่งในห้องที่ทุกคนเห็นที่ผมเดิน gimbal อยู่อย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่ามันลื่นมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นน้ำแข็งแบบนี้เลย มุมมองทั้งหมดในการเดิน gimbal ครั้งนี้นะครับ ครอบคลุมไปถึงการถ่ายแบบ half orbit แบบนี้ เดินถอยหลัง Dolly out เดินไปข้างหน้า Dolly in นะครับ ในขณะที่จับหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่นกรณีนี้จับกับหัว หลังจากที่เราอยู่ในพื้นที่ที่แบบลบสิบห้าองศาก็แทบตายแล้วครับ คราวนี้เราออกมาถ่ายงานข้างนอกกันบ้างครับ เอ่อ ข้างนอกเนี่ยประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียสเลยนะ หลังจากที่เราผ่านการเดินแบบลื่นๆมาแล้วครับ เรามาถึง condition ที่เราลองเดินแบบปกติดูบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อตที่ follow subject แบบ long take แบบนี้ จะสังเกตเห็นได้เลยครับว่าผมจะจับตัว grip นะครับที่เป็น Sling สองจุดห้า เนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาที่เราอยากจะกดลงไปมุมต่ำเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน grip ได้ทันทีเลยครับ ในช็อตนี้นะครับก็เป็นการจับ Sling สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ทำการ Crane up shot ลองดูนะครับ นิ่งมาก ๆ เลย สวยงาม อันนี้เราก็จะลองทั้ง Crane up และ Half Orbit ไปในตัวครับ ส่วนในช็อตนี้นะครับก็จะ Advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือการเดิน Follow ถอยหลังโดยใช้โหมด พี โอ วี ครับ ซึ่งมุมมองที่เราต้องการนะครับก็คือจะเป็นแบบ Dutch Angle ในขณะที่กล้องนะครับ Tilt Up ได้ด้วย และที่สำคัญเราเดินถอยหลังถ่ายด้วยนะ มีแอบถอด grip และถ่าย Worm Eye View ด้วย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเริ่มจะมาทำคอนเทนต์แนวตั้งกันบ้างแล้วครับ ตัว WEEBILL 3S ตัวเนี้ยสามารถเปลี่ยนจากแนวนอนเป็นแนวตั้งได้ง่ายมาก ๆ ครับ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเลย ซึ่งในคราวนี้นะครับเราก็ทดสอบการถ่ายแบบแนวตั้งไปด้วยนะ
โอ้วันนี้แบบสุดยอดอะคือโคตรหนาวแล้วก็ออกมาโคตรร้อนแล้วดูเหงื่อดิแล้วเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันนะครับว่าตัว WEEBILL 3s ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับแล้วก็สเปคของมันเนี่ยที่มันทำได้เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูที่สตูดิโอกันดีกว่าครับไป
สิ่งแรกที่ผมสังเกตเห็นได้นะครับจากการอัปเกรดของ WEEBILL 3S ตัวนี้ก็คือเรื่องของ Grip ครับ Sling Mode สองจุดห้า ตัวนี้มันสามารถที่จะทำให้เราทำงานได้แบบสะดวกมากๆเลยนะ เพราะเราสามารถปรับเปลี่ยนองศา grip ของเราได้อย่างรวดเร็วมากๆเลย ไม่ใช่เพียงแค่การหมุน knob และปรับองศาได้อย่างเดียวนะครับ เรื่องการถอด grip ออกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเช่นกันครับ เพราะว่าเขามี Quick Release แล้วนะ จากที่บางครั้งนะเวลาถ่ายเนี่ยตัว grip เองเนี่ยอาจจะเกะกะนะครับ อย่างเช่นมุมต่ำเป็นต้นเนี่ยเราสามารถที่จะถอดมันออกได้ทันทีที่เราต้องการเลยครับ ตัว grip เองเนี่ยดีไซน์ออกมาให้เล็กลงนะครับ ดูเพรียวขึ้น แถมยังทำงานได้สะดวกกว่าเดิมอีกต่างหาก และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการเพิ่มฟังก์ชัน Bluetooth Record ไปด้วยครับ กลับมาเวอร์ชันนี้ไม่ต้องใช้สายแล้วเว้ย คือเราสามารถที่จะกด Record นะครับแบบ Wireless ได้เลยนะ สำหรับการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ความอึดของมันเนี่ยคือโหอันนี้ต้องยกให้เลยอะคือมันอยู่ได้ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ชั่วโมงนะ จากที่เห็นที่เราไปถ่ายมาเนี่ยในคลิปนี้นะครับ ผมใช้เวลาประมาณเอ่อตั้งแต่เที่ยงจนถึง ห้าโมงเย็น แบตหายไปแค่ขีดเดียวเอง และที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมงในการชาร์จเท่านั้นเองครับ มาพูดถึงเรื่องของไฟนะครับ แอล อี ดี ที่ติดอยู่ที่ตัว Gimbal กันบ้างครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดนะนะว่ามันจะมีประโยชน์อะไรมากขนาดนั้นนะนะ แต่ว่าพอถึงในสถานการณ์ที่มันจำเป็นต้องใช้ไฟจริงๆเนี่ยจะบอกว่ามัน handy มากๆเลยนะ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นใน vlog ตัวนี้เราไปถ่ายในที่มืดค่อนข้างเลยนะ แต่พอมีไฟที่สามารถปรับอุณหภูมิเคลวินได้ สามารถดึง skin tone กลับมาได้อีก อันนี้คือต้องยกเครดิตให้ทาง Zhiyun เลยทีเดียวแหละ ข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนจากแนวนอน เป็นแนวตั้งแบบง่ายมากๆอ่ะ มันคือ Quick Release นะครับ ที่เราสามารถจะปรับจากแนวนอนเป็นแนวตั้งได้ทันทีเลยนะ เหมาะมากๆครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะถ่ายวิดีโอนะครับแนวนอนแล้วผลัดไปถ่าย reel แบบแนวตั้ง อันนี้ถือว่าทำได้รวดเร็วมากๆเลยครับ ในชุดที่ผมได้มาครับ มันจะเป็นชุด combo ครับ ซึ่งในตัว combo นะครับก็จะมี Master Move Accessory มาให้ครับ ก็คือจะเป็น Sling Grip Wrist Rest นะครับ แล้วก็ Base มาให้ ส่วนกระเป๋านะครับ เราได้มาเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยครับ ก็คือเป็น Trans Mount Lantern Backpack ครับเอ่อจริงๆ Gimbal ข้างในมันเล็กมากเลยนะ แต่กระเป๋าเขาเหลือพื้นที่เอาไว้ให้เราใส่ของได้เพิ่มขึ้นน่ะอ่ะ เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่า Zhiyun Weebill 3S เนี่ยเหมาะกับใคร แน่นอนครับสำหรับคนที่ต้องการ gimbal ที่มีน้ำหนักเบานะครับ เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักมันเพียงแค่โลนิดๆเองอะแล้วมันยังสามารถที่จะรองรับนะครับ setup ในระดับกลางหรือใหญ่ได้ด้วยนะ และยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ setup ที่มีขนาดใหญ่แบบในภาพนี้นะครับ อันนี้จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม นะครับ ใส่กับเลนส์ Anamorphic ของ Sirui นะครับ แถมติด Follow Focus ของ Zhiyun เข้าไปอีกด้วย แล้วเราก็ติดตั้งตัวไฟ Zhiyun เข้าไปที่ grip อีกทีหนึ่ง รับรองนะครับว่าถ้าคุณใช้ setup ใหญ่แบบนี้เนี่ยคุณจะต้อง happy แน่ๆครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะใส่ setup ใหญ่ขนาดนี้ไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถทำงานได้คล่องตัวครับ สำหรับคำแนะนำของผมนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ Weebill Lab หรือ Weebill สอง อยู่ ผมแนะนำว่าคุณสามารถจะเปลี่ยนอัปเกรดมาเป็น Weebill 3S ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ใช้ Weebill สาม อยู่แล้ว ผมแนะนำให้รอดีกว่าครับ จนกว่า Zhiyun จะออก gen ถัดไป สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมขอยกคำว่ามาตรฐานให้กับ Zhiyun Weebill 3S นะครับ เพราะว่าในเรื่องของการกันสั่นแล้วเนี่ย มันสามารถทำงานได้ครบทุกฟังก์ชันตามที่ Gimbal ควรจะมีครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างผลงานนะครับที่ใช้ Weebill 3S กันดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ
Small city thinking, I get why you left. Small minded people sure know how to trick. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I 'Cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress. So what were you thinking then when you kissed her lips? Now I'm kinda glad you did. 'Cause now you uh, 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 adore me, adore me. Go ahead now. Uh, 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 adore me, adore me. Little did I know she wanted you alone. I thought she was over you, but I guess I was wrong. Oh, so cruel. Adore me, adore me, adore me. Go ahead now. Adore me, adore me, adore me.